สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคน ไอ้พวกเขมรน่ะ มันเฮ็ด มันวางแผน มันอยากเก่ง มันอยากฆ่าคนไทย ผมก็เบิ่งมาโดนแล้วล่ะ ตั้งชั่วอายุละ 60 61 62 ปีแล้วล่ะ มันอยากแก้คืนแล้ว มันก็อยากเอาแผ่นดินไทยอีกต่างหาก ไทยอะ สมควรที่ไปทวงคืนแผ่นดินของคนเฮาอะ ของไทยแต่บรรพบุรุษอะ เห็นบ่ มันยื่นไปสองสามจังหวัดอะ มันยังบ่คิดเลย มัน พวกที่นายใหญ่ๆ อะ ของมันอะ มันเจ็บป่วย มันยังเข้ามารักษาในประเทศไทยเลย สมัยก่อนๆ หน้าเนี่ย อพยพมา คนไทยก็ซ่อยเหลือพวกมัน แต่มันอกตัญญูพวกเขมรน่ะ มันไว้ใจบ่ได้ เขาว่าเขมรนี่คือมันเป็นชนชาติขี้ข้า แบบเป็นผู้รับใช้ บัดนี้อยากเป็นใหญ่ แล้วมันคิดว่ามันสิเฮ็ดได้ มันสิเอาเบิด มันสิเอาแบบกัมพูชา มันสิเอาไทยจั่งซี้ มันจะเอาไปเรื่อยๆ ทางใดมันก็เอา เขมร ทางเวียดนาม ทางลาวเนี่ย มันก็สิเอา มันก็สิตีขยายออกไปเรื่อยๆ จั่งซั้นล่ะ สันดานขี้ข้า ขี้ข้าสมัยก่อนน่ะ สมัยขี้ข้า มันบ่ได้เคยเป็นใหญ่ บักฮุนเซน บักมาเน็ตอะ เว้าซื่อๆ ซะ มันก็อยากเป็นใหญ่ พอเป็นใหญ่มา มันพอมีเงินแหน่ พอมีเป็นราชวังแหน่ มันก็เป็นตีว่า เออ กูใหญ่ละ กูสั่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ กูสิเอาเบิด จั่งซี้ เห็นบ่ มันน่ะ มันบ่คำนึงดอกว่าผู้ใดสิตายบ่ตาย มันบ่คำนึงดอก เห็นบ่ มันสั่งยิงพวกคนไทยเชื้อสายเขมรแถว พี่น้องเฮาแถวบุรีรัมย์ แถวเขตชายแดน มันว่าเว้าภาษาเขมรของมันได้ แต่ว่ามันว่ามาแปลพากย์เป็นไทยจั่งซี้ มันสิฆ่าให้เบิดอะ ว่าเป็นขี้ข้าคือมันล่ะ มันเป็นค่อยมาสำบายกว่ามันจั่งซี้นะ จั่งซั้นล่ะ มันนิสัยของมันพวกฮุนเซน คันขึ้นหน้าด้วยตัวฮอน่ะ มัน ฮออะ ทุกคนก็ฮู้จักอยู่ดอกว่ามันเป็นจั่งใด ฮอก็เหี้ย มันเป็นอย่างอื่นไปบ่ได้ดอก มันเป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นแหละ มันคิดหยังบ่ได้ดอก คิดแต่ที่เอาชีวิตผู้อื่น คือแต่เอาอยากได้เจ้าของเป็นใหญ่ ลงต่ำบ่ได้ พ่อแม่พี่น้อง ฟังเอา เบิ่งเอา เครียดหลาย พ่อใหญ่นี่เครียดหลาย มันเฮ็ดไปทั่วโพด มาฆ่าพี่น้องคนไทยเฮา มันสั่งลูกน้องมันตั้งปืนไปทั่วทีปทั่วแดนแล้ว มันก็ยิงมั่วซั่ว มันบ่รู้เรื่องรู้ราวหยังดอก มันเป็นฮอละฮูก เข้าใจตัวฮอละฮูกอะ นั่นล่ะฮอละฮูก คือสี่ขาแล้วว่าเท่าไป มันบ่คำนึงดอกว่าผู้ใดก็ฮักชีวิตของผู้ใด แต่มันนั่งอยู่ข้างบนแล้วมันก็สั่งเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนนะ ทุกคนอะฮักชีวิตเจ้าของนั่นแหละ แม่นบ่ ทักษิณก็คือกัน มันก็อยากได้ มันมีผลประโยชน์ร่วมกัน มัน แต่ก่อน สมัยก่อนมันบ่มีดอก 16 17 แม่ใหญ่ก็เกิดมาโดนแล้วล่ะ พ.ศ. 16 17 18 19 20 บ่มีดอก พื้นที่ทับซ้อน พอบักทักษิณขึ้นมาแค่นั้นแหละ มันบอกพื้นที่ทับซ้อน เพราะว่ามันมีผลประโยชน์ร่วมกัน บักอันนี้ บักทักษิณเนี่ยมันสิขายชาติ บักซอช้างกับฮอละฮูกนี่มันเหี้ยคือกัน ที่เดียวผลประโยชน์ใส่ตระกูลของมัน ฮุนเซนด้วยกัน มันก็ย้านอำนาจมันลดน้อยถอยลงแล้ว มันก็เลยเฮ็ด มันก็เลยย่างสี่ขา บักทักษิณก็เริ่มย่างสี่ขาแล้ว สังเกตเบิ่งโลด ตั้งแต่อันมันเข้ามานี่ พ่อพี่น้องสังเกตเบิ่งโลด ทักษิณเนี่ย มันนี่วางแผนว่าหม่องหั้นทับซ้อน หม่องใดมีทรัพยากรเนี่ย มันนี่วางแผนว่าหม่องหั้นทับซ้อนกับประเทศนั้นประเทศนี้ มันนี่วางแผน มันนี่เฮ็ดเอา เพราะว่ามันเอาเงินเข้ามาแล้ว จั่งซั้นล่ะพี่น้อง เข้าใจเนาะ ขนาดคนเฮาเซาข่อยก็ยังฮู้จักเบิดแล้วแหละ ฟังเอา พวกเขมรมันเป็นจั่งซั้นแหละ ทรยศหักหลัง ขนาดให้ความช่วยเหลือมันมาเท่าใด มันก็บ่อันนี้ดอก ซอย คือเพิ่นว่าล่ะ เฮ็ดอัน บุญกับสัตว์แล้วมันได้น้อย แต่เฮ็ดบุญกับพระพุทธเจ้าน่ะมันได้หลาย ผู้ฮู้ผู้หยังน่ะมันได้หลาย มันสิเกิดผล แต่ว่าเฮ็ดบุญกับสัตว์มันบ่รู้เรื่องดอก เฮาไปแหย่ เฮาเว้าหยังบ่ถืก ถ้ามันบ่ได้อย่างใจ มันก็สิโง่มากัดเฮาเนาะ คือจั่งพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าหั่นน่ะ เฮ็ดบุญกับคนมีศีล มีธรรม มีความรู้หยังแล้วก็สิได้บุญได้กุศล แต่ว่าเฮ็ดกับสัตว์น่ะมันบ่ได้หยังดอก ได้แต่ความเจ็บปวด มันย่างสี่ขาเบิดแล้ว บักฮอระฮูกกับบักซอช้าง เอามัน บักหนึ่งก็เอามันไปจากแผ่นดินไทยซะ บักหนึ่งก็ขี่เครื่องบินไปบอมมันซะ
กูนี่คือใจดำแท้วะ